ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร และวันนี้สถานการณ์การเมืองไทยกำลังเป็นไปตามคำพูดนั้น เมื่อสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดอย่างพรรคประชาธิปัตย์จะหันไปจับมือร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ปิดฉากศัตรูคู่รักคู่แค้นตลอด ยี่สิบสาม ปี เป็นกระแสข่าวที่กำลังมาแรง เมื่อแพทองธาร ชินวัตรก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด และฟอร์มทีมจัดตั้งครม.ชุดใหม่ท่ามกลางปัญหารอยร้าวในพรรคพลังประชารัฐที่กำลังแตกแยกอย่างหนักระหว่างสายผู้กองและสายลุงบ้านป่าทำให้ค่ายสีฟ้าเข้ามาเสียบใจกลางในการจัดตั้งครม.ครั้งนี้ด้วย ประเด็นที่น่าสนใจคือการหันมาจับมือระหว่างค่ายสีฟ้าประชาธิปัตย์กับค่ายสีแดงเพื่อไทยเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสาม ปีนับตั้งแต่สร้างพรรคไทยรักไทยที่ทักษิณ ชินวัตรขึ้นเป็นนายกคนที่ ยี่สิบสาม ของไทยพร้อมกับสร้างฐานอำนาจบารมีเปลี่ยนการเมืองไทยไปตลอดกาลนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีผลบังคับใช้ชวนหลีกภัยขึ้นเป็นนายกครั้งที่สองในยุคนั้นประชาธิปัตย์ยังมีมนต์ขลังสร้างบารมีครองอำนาจทางการเมืองมาอย่างยาวนานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทักษิณรวบรวมขั้วทางการเมืองจัดตั้งพรรคไทยรักไทยโดยชูนโยบายประชานิยมเพื่อช่วยเหลือคนรากหญ้าเกษตรกรทำให้ได้รับคะแนนนิยมเรื่อยมากระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลชวนประกาศยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไทยรักไทยที่มีทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคคว้าชัยชนะท่วมท้นนำ สองร้อยสี่สิบแปด สสเข้าสภาเป็นเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลพร้อมดำเนินนโยบายตามที่หาเสียงไว้แม้จะเผชิญกับคดีซุกหุ้นทักษิณอยู่จนครบวาระ สี่ ปีแบบไม่ยุบสภาสะท้อนถึงเสถียรภาพอันเข้มแข็งของรัฐบาลจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทักษิณใช้ยุทธการควบรวมพรรคกลุ่มการเมืองอื่นๆเข้ามาร่วมไทยรักไทยและชนะเลือกตั้งเป็นรัฐบาลพรรคเดียวด้วยจำนวนสส สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงจากทั้งหมด ห้าร้อย ที่นั่งในสภาในช่วงเวลาดังกล่าวค่ายสีฟ้าคือศัตรูตัวฉกาจของทักษิณและค่ายสีแดงเนื่องจากเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ตั้งตนไม่ยอมร่วมรัฐบาลและประกาศต่อสู้กับทักษิณที่ถูกมองว่าเป็นเผด็จการเสียงข้างมากผ่านร่างกฎหมายต่างๆที่อาจเอื้อเครือข่ายผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องแต่ข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่อาจเอาผิดได้เลยเนื่องจากบรรดาองค์กรอิสระต่างๆที่เป็นกลไกตรวจสอบรัฐบาลถูกมองว่าเป็นเครือข่ายของตระกูลชินวัตรทำให้ประชาชนรวมกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเกิดกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนำโดยสนธิลิ้มทองกุลกับพวกนัดชุมนุมต่อต้านรัฐบาลอย่างต่อเนื่องสุดท้ายพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินผบทบในขณะนั้นทำรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และตั้งคตส.ขึ้นมาตรวจสอบการกระทำของรัฐบาลทักษิณซึ่งใช้ข้อมูลบางส่วนจากประชาธิปัตย์ที่อภิปรายในสภาก่อนส่งสำนวนต่อไปยังปปช.ชุดใหม่ที่ตั้งขึ้นหลังรัฐประหารเพื่อดำเนินการเอาผิดจำนวนหลายคดีการเมืองไทยในช่วงทศวรรษ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ ถูกเรียกว่าสงครามสีเสื้อ โดยในสภาคือสีแดงปะทะสีฟ้า ส่วนนอกสภาคือสีแดงปะทะสีเหลือง การต่อสู้นำไปสู่คดีในศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สมัครสุนทรเวชและสมชายวงศ์สวัสดิ์หลุดจากนายกนำไปสู่ค่ายสีฟ้ากลับเข้าสู่อำนาจการเมืองอีกครั้งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้นัดประชุมด่วนเพื่อโหวตเลือกนายกคนใหม่ซึ่งกลายเป็นวาทกรรมมันจบแล้วครับนายในเวลาต่อมาเมื่อกลุ่มเพื่อนเนวินย้ายข้างไปหนุนประชาธิปัตย์ดันอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นเป็นนายกคนที่ ยี่สิบเจ็ด ได้สำเร็จส่งผลให้การเมืองนอกสภาร้อนแรงทันทีกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการหรือนปก.เดิมที่ถูกจัดตั้งโดยเนวินชิดชอบและจักรภพเพ็งแขถูกเปลี่ยนชื่อเป็นแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.สวมเสื้อแดงเป็นสัญลักษณ์นำโดยจตุพรพรหมพันธ์และณัฐวุฒิใสเกื้อปลุกระดมมวลชนเพื่อล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์ถึงสองครั้งในปี ห้าสอง และ ห้าสาม ทว่าการต่อสู้สองครั้งดังกล่าวนำมาสู่การสูญเสียชีวิตของประชาชนเป็นจำนวนมากโดยรัฐบาลอภิสิทธิ์ตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.โดยมีสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเลขาธิการพร้อมด้วยบรรดาขุนศึกบิ๊กลายพรางก่อนจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินพื้นที่ใช้กระสุนจริงล้อมปราบคนเสื้อแดงจนยอมแพ้ไปและรัฐบาลอภิสิทธิ์ประกาศยุบสภาในอีกหนึ่งปีถัดมาคือปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อมาทักษิณส่งยิ่งลักษณ์ชินวัตรชิงเก้าอี้นายกและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกหญิงคนแรกของไทยโดยคราวนี้ชูนโยบายประชานิยมเรียกฐานแฟนคลับกลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวที่ได้เสียงตอบรับจำนวนมากจากเกษตรกรทว่ากลับได้เสียงต้านจากนักวิชาการกูรูเศรษฐกิจรวมถึงองค์กรอิสระและแน่นอนจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างมากว่าโครงการดังกล่าวอาจส่งผลเสียต่อการเงินของประเทศและมีความไม่ชอบมาพากลหลายประการตลอดที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหารประเทศค่ายสีฟ้าในฐานะฝ่ายค้านได้อภิปรายและยื่นเรื่องตรวจสอบรัฐบาลจนนำไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติหลายครั้งโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวที่สุดท้ายปปช.รับเรื่องไว้และมีมติชี้มูลความผิดยิ่งลักษณ์ไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการกว่า ห้าแสนล้านบาทและชี้มูลความผิดบุญทรงเตริยภิรมย์และภูมิสารผลสองรัฐมนตรีพาณิชย์กับพวกที่เป็นข้าราชการเอกชนและโรงสีจำนวนมากที่พัวพันกับการทุจริตโครงการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี นอกจากนี้ยิ่งลักษณ์ยังถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งนายกจากการโยกย้ายถวิลเปลี่ยนศรีพ้นเลขาธิการสมช.อีกด้วยด้านนอกสภาก็เผชิญวิบากกรรมจากสสประชาธิปัตย์นำโดยสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมกลุ่มสสภาคใต้และสสกรุงเทพจัดตั้งม็อบกปปส.ต่อต้านรัฐบาลแม้ต่อมาสุเทพและพวกจะประกาศลาออกจากประชาธิปัตย์แต่บรรดาสสประชาธิปัตย์ยังคงไปร่วมกปปส.เป็นจำนวนมากกระทั่งเกิดรัฐประหารโดยคสช.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปิดฉากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ลงไปการบริหารราชการแผ่นดินโดยคสช.ทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์เหมือนจะลดบทบาทลงไปกระทั่งการเลือกตั้งปี หกสอง เพื่อไทยกลับมากวาดเก้าอี้สสได้อันดับหนึ่งในสภาด้วยจำนวน สองร้อยหกสิบห้า ที่นั่งแต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนื่องจากพรรคพลังประชารัฐอันดับสองได้รวบรวมเสียงเกินครึ่งก่อนชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารปี ห้าเจ็ด ขึ้นเป็นนายกอีกสมัยได้สำเร็จซึ่งในจำนวนเสียงฝ่ายรัฐบาลมีค่ายสีฟ้าที่ว่ากันว่าเป็นกลุ่มกปปสรวมอยู่ด้วยและชวนหลีกภัยถูกผลักดันขึ้นเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสมัยที่สองจากนั้นในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในค่ายสีฟ้าเมื่อมีการเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นำโดยเฉลิมชัยศรีอ่อนว่ากันว่ามีการบินไปพบนายใหญ่ที่ฮ่องกงก่อนการเลือกตั้งและเฉลิมชัยให้การปฏิเสธเรื่องนี้กระทั่งเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วโดดเดี่ยวก้าวไกลที่ได้สสอันดับหนึ่งชูเศรษฐาทวีสินเป็นนายกบรรดาสสค่ายสีฟ้าอย่างน้อยสิบหกคนแม้เป็นฝ่ายค้านได้ยกมือโหวตเศรษฐาเป็นนายกด้วยทำให้ข่าวลือเริ่มถูกมองเป็นข้อเท็จจริงมากขึ้นว่าประชาธิปัตย์เตรียมพลิกขั้วย้ายข้างร่วมกับรัฐบาลได้ทุกเมื่อหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองและวันนั้นก็มาถึงเมื่อมีการเดินเกมโดยใครบางคนสอยเศรษฐาพ้นนายกและเตรียมเทลุงบ้านป่าค่ายสีฟ้าที่มีสถานะเป็นตัวสำรองได้เข้าร่วมทันทีปิดฉากสงครามสีเสื้อ ยี่สิบสาม ปีระหว่างค่ายสีแดงและค่ายสีฟ้าลงไปเพราะขณะนี้มีศัตรูใหม่ที่ผู้มีอำนาจเดิมหรือนักการเมืองรุ่นเก่าจำเป็นต้องปราบปรามลงไปนั่นคือค่ายสีส้มที่เขย่าการเมืองไทยมาตั้งแต่การเลือกตั้งปี หกสอง กำลังได้รับคะแนนนิยมจำนวนมากจากคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่วัยกลางคนและวัยดึกก็เริ่มเทคะแนนให้พรรคนี้มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นบทบาทของประชาธิปัตย์หลังจากนี้นอกจากต้องกู้วิกฤตศรัทธาที่หมดมนต์ขลังลงไปแล้วยังต้องต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจคนใหม่คือค่ายสีส้มที่กำลังมาแรงในช่วงเวลานี้จะทำได้สำเร็จเห็นผลหรือว่าพ่ายแพ้หมดรูปเหมือนตอนสู้กับค่ายสีแดงคงต้องรอลุ้นกันต่อไป